สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะในตัวอย่างที่ 1เขาบอกว่าจงแก้อสมการลบ2ส่วน 3x มากกว่าหรือเท่ากับ x บวก5นะคะแล้วก็ลอกโจทย์ลงมาเหมือนเดิมก่อนเลยนะคะลบ2ส่วน 3x มากกว่าหรือเท่ากับ x บวก5หลังจากนั้นนะคะในที่นี้เราจะต้องกำจัดส่วน3นะคะ พิจารณาจากอสมการนะคะ เห็นไหมคะมันมีส่วน3เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า กำจัด ส่วน3โดย นำ3มาคูณ ทั้งสองข้าง ของ อสมการ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้เป็น3คูณกับ ลบ2ส่วน 3x มากกว่าหรือเท่ากับ 3คูณกับอะไรคะ x บวก5หลังจากนั้นนะคะ3คูณกับลบ2ส่วน 3x นะคะ อันนี้ตัว3นี่เป็นหารตัวนี้เป็นคูณใช่ไหมคะ ตัดกันหมดไป ก็จะเหลือลบ 2x มากกว่าหรือเท่ากับ3คูณกับ x บวก5หลังจากนั้นนะคะ เราเอา3คูณกระจายเข้าไปยังตัวใน แล้วก็ตัวหน้าและตัวหลังนะคะ ของ x บวก5ก็จะได้เป็นลบ 2x มากกว่าหรือเท่ากับ3คูณ x กลายเป็น 3x บวกด้วย3คูณ5เป็น15นะคะ หลังจากนั้นครูก็จะจัดรูปสมการอสมการให้เท่ากันนะคะ โดยย้าย 3x ไปหาลบ 2x ก็จะได้เป็นลบ 2x จากบวก3ก็กลายเป็นลบ 3x มากกว่าหรือเท่ากับ 15 ลบ 2x ลบไป 3x ก็จะกลายเป็นลบ 5x มากกว่าหรือเท่ากับ 15 เราก็จะย้ายอะไรคะ ลบ 5 ที่มันคูณอยู่กับ x ไปไว้ทางขวา แต่ในที่นี้คือ ลบ 5 ใช่ไหมคะ เวลาเราจะย้ายค่าเป็นตัวหารมันทำไมคะ ติดลบ เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายค่ะ จากมากกว่าหรือเท่ากับเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ก็จะได้เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ ทางซ้ายก็ยังคงเดิมก็คืออะไรคะ x ก็เป็น 15 หารด้วยลบ 5 สามารถหารได้ลงตัวนะคะ ก็จะได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรคะลบ3เพราะฉะนั้น x คืออะไร เราก็มาตอบ x คืออะไรลูก x ก็คือ จำนวนจริง ทุกจำนวน ที่ น้อยกว่า หรือ เท่ากับลบ3ค่ะ เรียบร้อยค่ะ